ประวัติความเป็นมาของหมวกสไตล์ไวเซอร์ หมวกไวเซอร์ หรือที่เรียกกันครั้งหนึ่งว่าหมวกกันแดด เป็นหมวกที่มีลักษณะเด่นคือมีปีกหมวกสำหรับบังแดด แต่ไม่มีส่วนปกคลุมศีรษะด้านบน โดยปีกหมวกจะยึดติดกับแถบคาดศีรษะเท่านั้น หมวกไวเซอร์นี้ถูกคิดค้นโดยวิลเลียมบาวเวอร์ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า เดิมทีถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในกีฬาขี่ม้า และกีฬากลางแจ้งอื่นๆ เพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้รบกวนสายตาขณะเล่น ต่อมาหมวกไวเซอร์ได้รับความนิยมในวงการกีฬาอื่นๆ เช่นเบสบอลและเทนนิส โดยมีการพัฒนารูปแบบและวัสดุให้เหมาะสมกับกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้น เช่น ผลิตจากวัสดุที่เบา ระบายอากาศได้ดี และป้องกันเหงื่อไหลเข้าตา หมวกไวเซอร์กับกีฬากอล์ฟ การนำหมวกไวเซอร์มาใช้กับกีฬากอล์ฟเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกๆของกีฬานี้ โดยนักกอล์ฟต้องเผชิญกับแสงแดดเป็นเวลานานในสนาม หมวกไวเซอร์จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยม เพราะช่วยบังแดดบริเวณใบหน้าและดวงตา ขณะเดียวกันก็เปิดศีรษะด้านบนให้ระบายอากาศได้ดี ช่วยลดความร้อนและเหงื่อสะสมได้ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หมวกไวเซอร์ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเฉพาะเมื่ออาร์โนพาลเมอร์ นักกอล์ฟชื่อดังสวมใส่หมวกไวเซอร์ขณะคว้าแชมป์ ยู เอส Open และได้โยนหมวกขึ้นบนฟ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ภาพนี้กลายเป็นภาพจำและสร้างความนิยมให้หมวกไวเซอร์ในกลุ่มนักกอล์ฟทั่วโลก จุดเด่นของหมวกไวเซอร์ในกอล์ฟป้องกันแสงแดดและลดแสงจ้า ช่วยให้มองเห็นลูกกอล์ฟและเป้าหมายได้ชัดเจน ระบายอากาศได้ดีไม่ปิดศีรษะด้านบนทำให้ศีรษะเย็นสบาย น้ำหนักเบาเหมาะกับการใส่เล่นกีฬากลางแจ้งเป็นเวลานานๆ สไตล์โดดเด่นกลายเป็นแฟชั่นและเอกลักษณ์ของนักกอล์ฟหลายคน ปัจจุบันหมวกไวเซอร์ยังคงเป็นเครื่องแต่งกายที่ได้รับความนิยมในกีฬากอล์ฟทั้งในหมู่นักกอล์ฟอาชีพและสมัครเล่น โดยมีการออกแบบให้ทันสมัยและรองรับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น จนกลายเป็นไอเทมแฟชั่นและสัญลักษณ์ของนักกอล์ฟในยุคปัจจุบัน